สรุปกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอินทร์บุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอินทร์บุรีได้จัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไซต์ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมและสังคมใหม่ สอง เพื่อปรับความรู้พื้นฐานของนักเรียนและแนวทางการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น สาม เพื่อทดสอบวัดความรู้นักเรียนในการจัดห้องเรียน เนื่องจากทางโรงเรียนไม่ได้จัดการสอบคัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนปกติ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แผนการเรียนศิลปภาษา และ สี่ เพื่อนำผลการทดสอบไปเตรียมจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนอ่อน ในการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียน โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างรัดกุม โดยสร้างมาตรการการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรการของสาธารณสุข และสบคจังหวัดสิงห์บุรี ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากมาตรการที่เข้มแข็ง ส่งผลให้โรงเรียนอินทร์บุรี ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสิงห์บุรี และสบคจังหวัดสิงห์บุรี ให้สามารถจัดกิจกรรมได้ โรงเรียนอินทร์บุรี จัดกิจกรรมโดยยึดมาตรการความปลอดภัยโควิด สิบเก้า ยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที ดังนี้ จัดที่นั่งร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร จัดที่นั่งสำหรับการเรียนในห้องเรียนแบบสลับฟันปลา เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร จัดกิจกรรมการเรียนการสอนงดกิจกรรมแบบกลุ่ม เน้นให้นักเรียน ครู และบุคลากรทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา โรงเรียนมีหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับบริการครู นักเรียน และบุคลากรอย่างเพียงพอ โรงเรียนมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือบริการที่จุดหน้าโรงเรียน และหน้าห้องเรียนทุกห้อง มีสบู่ล้างมือที่ห้องน้ำ และจุดบริการล้างมือทุกจุด มีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณหน้าโรงเรียนก่อนเข้าโรงเรียน โดยมีครูเวรคอยดูแลและให้คำแนะนำ โรงเรียนจัดทำ คิว อาร์ Code ไทยชนะ สำหรับสแกนก่อนเข้าโรงเรียน มีสมุดลงชื่อก่อนเข้าโรงเรียนสำหรับบริการผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สำหรับสแกนหรือไม่สะดวกในการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ มาตรการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนโรงเรียนอินทร์บุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ช่วงเวลาในการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐาน ได้แก่ วันที่ แปด และ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เป็นการจัดการปรับพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยมีจำนวนนักเรียนเข้าร่วมประมาณ สองร้อยหกสิบ คน วันที่ เก้า และ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เป็นการจัดการปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มีจำนวนนักเรียนเข้าร่วมประมาณ สองร้อย คน การปฏิบัติตนระหว่างการร่วมกิจกรรมปรับพื้นฐาน โรงเรียนได้แบ่งเป็นสองช่วง ได้แก่ ช่วงเช้าและช่วงบ่าย การปฏิบัติตนในช่วงเช้า เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน นักเรียนเข้าวัดอุณหภูมิหน้าโรงเรียน สแกนไทยชนะของโรงเรียนอินทร์บุรี ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมบริเวณลานธรรม นักเรียนนั่งบริเวณจุดที่โรงเรียนกำหนดไว้ ณ โดมตามกลุ่มและลำดับที่ ทั้งนี้โรงเรียนไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาในโรงเรียนอย่างเด็ดขาด และหากพบว่านักเรียนที่สแกนอุณหภูมิไม่ผ่านหรือมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม โรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวอย่างเด็ดขาด และนำตัวนักเรียนส่งพบแพทย์ในทันที ในการดำเนินกิจกรรมในช่วงเช้า กลุ่มบริหารวิชาการ ชี้แจงแนวปฏิบัติการเรียนและการปฏิบัติตน ระหว่างการร่วมกิจกรรมในห้องเรียนและนอกห้องเรียน แนะนำตัวครูผู้สอนให้นักเรียนรู้จัก ครูผู้สอนในคาบที่หนึ่ง รับนักเรียนและพานักเรียนไปยังห้องเรียน ก่อนเข้าห้องเรียน ครูเน้นย้ำให้นักเรียนปฏิบัติตนตามมาตรการของสาธารณสุข คือ การเว้นระยะห่างทางสังคม สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และหมั่นล้างมืออย่างสม่ำเสมอ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที นักเรียนเรียนปรับพื้นฐานในช่วงเช้า โดยอยู่ที่ห้องเรียนประจำของตนเอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ถึง สิบสามนาฬิกา นักเรียนพักรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องเรียนประจำ ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวตามอัธยาศัย โดยเน้นการเว้นระยะห่าง และมีครูประจำห้องคอยดูแลนักเรียนอยู่ตลอดเวลา และนักเรียนเรียนปรับพื้นฐานต่อจนกระทั่งถึงเวลา สิบห้า นาฬิกา นักเรียนกลับมาที่โดม นั่งตามกลุ่มและลำดับที่เข้าแถวในช่วงเช้า กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ชี้แจงเกี่ยวกับระเบียบการแต่งกาย วินัย และการปฏิบัติตนของนักเรียนในโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนวันที่สอง หลังจากนักเรียนเรียนคาบสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย จะเป็นการทำแบบทดสอบหลังการเรียนปรับพื้นฐานที่ห้องเรียนของนักเรียน โดยครูผู้สอนคาบสุดท้ายเป็นผู้รับผิดชอบและควบคุม หลังจากนั้นให้นักเรียนทั้งหมดกลับมาเข้าแถวที่เดิม โดยนั่งตามจุดที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ และร่วมฝึกร้องเพลงไม้ประจำโรงเรียน โรงเรียนอินทร์บุรี จัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนในรูปแบบออนไซต์ด้วยมาตรการที่เข้มแข็ง คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรอื่น ๆ ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รวมถึงผู้ปกครอง เกิดความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมดังกล่าวในระดับมากที่สุด เนื่องจาก หนึ่ง โรงเรียนสามารถจัดกิจกรรมได้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ สอง โรงเรียนมีมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่รัดกุม เป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขและสบคจังหวัดสิงห์บุรี และทางโรงเรียนสามารถปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างประสบผลสำเร็จ การจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ครู บุคลากร และผู้บริหาร โรงเรียนอินทร์บุรีจึงขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมอย่างดียิ่ง โรงเรียนอินทร์บุรีร่วมใจ เรียนออนไซต์ ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า